เจริญพรญาติโยม วันนี้อยากจะมาพูดถึงเรื่อง บุญกุศลคุณงามความดี แล้วก็ใครเป็นเนื้อนาบุญนะ จาก ช่วงนี้มีข่าว คราว เรื่องพระภิกษุสงฆ์ ทั้งชั้นผู้น้อย ชั้นผู้ใหญ่ ระดับ ผู้ปกครองเจ้าวาดวัด แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเหลือเกิน คน บางทีก็ มีเสียงพูดบอกมาบอกว่าเออเลิกทำบุญแล้ว อย่าเพิ่งไปเลิกทำบุญเลยครับ เพราะว่าบุญคือการกระทำความดีทุกชนิดทุกอย่างนั่นแหละครับ คือบุญ แต่ว่าเราอย่าไปเข้าใจว่าการทำบุญก็คือการเพียงแต่เอาของมาถวายพระเท่านั้นเป็นบุญ เรายังสามารถทำบุญในส่วนอื่นๆอีกได้มากมาย เช่นทำบุญที่เป็นสาธารณกุศลกับ หมู่ชนทั่วไป หรือทำบุญให้กับ วัดที่ใกล้บ้านเราที่เรียกว่าเราเห็นว่าท่านเอาไปใช้ประโยชน์จริงๆ เออ ไม่ ไม่ไม่มีเงินจำนวนเยอะหรือว่าเราทำตามที่เราพอจะทำได้เพื่อทนุบำรุงพระพุทธศาสนาแล้วครับ อย่าไปทำเรื่อยเปื่อยเพราะเราไม่รู้ว่าวัดแต่ละวัดนะเอาไปใช้อะไร ดูจุดประสงค์ของเขา แล้วก็สืบให้ดีก็ได้ วันนี้สิ่งที่อยากจะบอกก็คือเรื่องบุญเนี่ยมันมีโอกาสว่าเปลี่ยนแปลงไปในทางที่หมดลงได้เพราะว่าบุญคือเป็นชื่อของ การทำดีแล้วก็ผลก็คือมี ความปิติอิ่มใจ ก็คือมีความรู้สึกที่เกิดจากการทำความดีนั่นเอง เพราะว่า ความรู้สึกตรงนี้มันมีเสื่อมได้ มันมีลดน้อยถอยลงได้ถ้าเรายิ่งรู้ว่า ครูบาอาจารย์ หรือว่านักบุญท่านใดที่เราเคยเคารพนับถือเนี่ย เออท่านเปลี่ยนแปลงไป เราก็จะพูดง่ายๆว่า หมดบุญคือหมดความสุข ความรู้สึกดีๆก็หมดไป เราก็คิดว่าเอ๊ะจะส่งต่อให้กับบรรพบุรุษได้หรือเปล่า นั่นเอง ที่เขาเออแต่ว่าบุญที่เราทำไปเราก็อุทิศ กาให้บรรพบุรุษเราไปแล้วล่ะครับเออท่านส่วนนาบุญนั้นจะเป็น นาที่รกหน่อยหรือว่านาที่แห้งแล้งอาจจะได้ผลผลิต แห่งบุญไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ตรงนั้นมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ที่ ที่เรา จะต้องเรียนรู้กันต่อไป แต่ว่าสิ่งที่อยากจะบอกก็คือ คำว่ากุศล นะ กุศลเป็นชื่อของ ความฉลาด แล้วก็เกิดปัญญา อ่า เมื่อเราไม่อยากทำบุญแล้วแต่ว่าเราก็ต้องสร้างกุศล สร้างกุศลก็คือสร้าง สติปัญญาให้เราฉลาดขึ้นนั่นเอง ถ้าเราฉลาดขึ้นล่ะครับ ก็เรียกว่าเป็น นาบุญที่ยิ่งใหญ่ เราจะเป็น นาบุญของเราเอง เราจะสร้าง สิ่งที่เรียกว่าเป็นประโยชน์ กับ คนโดยรวม โดยพระ โดยรวม โดยเราจะทำอะไรด้วยสติและปัญญาคือเกิดประโยชน์กับคณะสงฆ์อย่างจริงๆนั่นเอง ฉะนั้นคำว่ากุศลเนี่ย มันมีแต่เปลี่ยนแปลงขึ้นไปในด้านดี ถ้าเรา ถ้าเราเข้าใจคำว่ากุศลเนี่ยคือกุศลเนี่ยเป็นเรื่องของสติปัญญาปัญญาเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปแต่ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปในด้านที่ ดีขึ้นเสมอ ถ้าเป็นเรื่องของกุศลคุณงามความดีมันจะเปลี่ยนแปลงไปเหมือนกัน แต่ว่าเปลี่ยนแปลงไปในด้านที่ ดีขึ้นนั่นเอง บุญอาจจะเปลี่ยนแปลงเสื่อมลงไปในด้านไม่ดี แต่ว่าถ้าพูดถึงกุศลเนี่ยถ้าเปลี่ยนแปลงไปอาจจะเราฉลาดขึ้นไปเรื่อยๆ จน สามารถ ไหว้ตัวเองได้คำนี้ดีครับว่าถ้าเรา เก่งจริง เราจะไหว้ตัวเองได้ เราจะเป็นได้แม้กระทั่ง พระอริยบุคคล เราจะเป็นได้แม้กระทั่งพระอรหันต์ พอถึงเวลานั้นเราไม่ต้องไปหานาบุญที่ไหนแล้วครับเราต้อง เราสามารถเป็นนาบุญของเราเองได้ คือเราจะได้ผลสูงสุดของพระพุทธศาสนา คือ อ่ากินเอง ชงเองเออได้รับผลเองนั่นเรียกว่าเป็น นาบุญอันยิ่งใหญ่ เราทำตัวเรานี่แหละครับ ให้เป็น นาบุญเสียเองแล้วถึงเวลานั้น บุญมันมีแต่เพิ่มขึ้นกุศล คุณงามความดีมันมีแต่เพิ่มขึ้นเราจะทำอะไรก็เป็นทั้งประโยชน์ตน ประโยชน์คนอื่นประโยชน์รอบข้างประโยชน์ต่อสรรพสัตว์ประโยชน์ต่อธรรมชาติ เรียกว่าเราจะ ทำที่สุดของพระพุทธศาสนาให้เกิดขึ้นได้เราต้องทำเองครับเราอย่าไปง้อ พระสงฆ์องค์เณรพระรูปอื่น เราไม่แน่หรอกครับมันจะสึกกันวันไหนก็ยังไม่รู้เลยหรือว่ามันดีจริงเปล่าก็ไม่รู้ นาบุญอาจจะกลายเป็นนาที่รกรุงรังขาดน้ำ เออเต็มไปด้วยวัชพืชเต็มไปด้วยสัตว์ที่มาทำลาย อ่าข้าวหรือว่ามาทำร้ายบุญเรา ฉะนั้นถ้าเรา สามารถ ปฏิบัติธรรมให้ถึงจุดสูงสุดเรียกว่าเจริญกุศลให้ถึงพร้อมเนี่ย เรา จะเป็นนาบุญของเราเอง เราไม่ต้องไปง้อพระองค์ไหนหรือว่าครูบาอาจารย์ท่านใดแหละครับ เอ่อ เราแค่ สร้าง จิตของเรา เอ่อ พัฒนาจิตเรานี่แหละครับภาวนาก็คือการทำให้จิตเจริญ เออ ทำให้เรารู้แจ้งด้วยตนเองนี่แหละครับเรียกว่าเราจะเป็นนาบุญของเราเองเพราะว่าบุญของคนอื่นเนี่ย มันมีโอกาสเสื่อมได้แต่ว่าถ้าการสร้างกุศล มีแต่เปลี่ยนแปลงในด้านที่ดีขึ้นเราจะฉลาดขึ้นพัฒนาปัญญาเราให้มากขึ้น แล้วเราจะไม่ต้องไป ทำบุญให้กับใครก็ได้ เราสามารถจะ ช่วยตนเองให้ พ้นทุกข์ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องไปอาศัยพระองค์ไหนชี้ทางให้ เพราะว่าจริงๆแล้ว มาพระคุณเจ้าท่านก็ไม่ได้มีความสามารถที่จะเสกใครให้เป็นพระอริยบุคคลหรือว่าเป็นพระอรหันต์หรือว่าเป็นผู้วิเศษได้หรอกครับ พระไม่ใช่ผู้วิเศษครับ แต่ว่าพระเป็นเพียงผู้ที่ชี้ทาง แต่ว่าคนที่ชี้ทางก็คือคนที่ชี้ทางแหละครับเขาไม่สามารถปฏิบัติแทนเราได้ แต่ว่าสิ่งที่อาตมาอยากจะบอกวันนี้ก็คือเราต้องทำเอง ต้องปฏิบัติทำเอง เราต้องเรียนรู้เองสร้าง กุศลให้เกิดขึ้นกับใน จิตใจเราเอง พัฒนาจิตของเราให้ ขาวรอบหรือว่า ทำจิตให้สดใส ทำใจให้เบิกบานนั่นแหละครับ คือจุดมุ่งหมายของพระพุทธศาสนา เรื่องมรรคผลนิพพานนั้นเป็นแค่เพียงคำพูดครับ เออแต่ว่าของจริงคือทำอย่างไรเราจะ พ้นทุกข์ทำลำทำอย่างไรเมื่อมีปัญหาและอุปสรรคเกิดขึ้นมีมาในชีวิตแล้วเราไม่เป็นทุกข์ เรา ไม่เป็นทุกข์กับสิ่งเลวร้ายที่เกิดขึ้นมีมาในชีวิตได้นั่นเรียกว่าเป็นของจริง นะ การบรรลุธรรมนี่แหละครับคือของจริงการที่เราไม่ทุกข์นี่แหละครับของจริงมรรคผลนิพพานเราก็วงเล็บไว้ก่อนก็ได้ครับ เราบางทีไปพูดคำใหญ่ไปว่าโอ๊ยเราทำไม่ได้เราทำไม่ได้ นั้นเราดูถูกตัวเองครับถ้าเราทำ ถูกวิธีครับ บางคนแค่เจ็ดวันก็บรรลุแล้วครับ บางคนก็เจ็ดเดือนบางคนก็เจ็ดปี เออ เท่านั้นก็บรรลุครับถ้าเราไม่ใช่ บัวที่อยู่ในโคลนตม เออถ้าเราเป็นบัวที่อยู่ใต้น้ำบัวปิ่มน้ำบัวที่พ้นน้ำเนี่ย อาตมามั่นใจว่า เออคนที่ได้รับฟังคลิปนี้แล้ว ก็เป็นพวกที่ เป็น ไม่ใช่ประเภทที่บัวที่อยู่ ใต้โคลนตมถ้า คนที่ฟังคลิปนี้เขาเป็นบัวที่อยู่ใต้โคลนตมเขาคงฟังไม่จบมาจนถึงตอนนี้ ส่วนใหญ่คนที่ฟังมาถึงระดับนี้เป็นที่บัวที่ พ้นจากโคลนตมมาแล้วพร้อมที่จะเติบโตในวันต่อไปต่อไปนั่นเอง ถ้าใครสนใจบอกว่าอยากจะได้กุศลคุณงามความดีเพื่อจะเป็นนาบุญ ให้ตนเองแล้วก็นำตนเองให้พ้นจากกองทุกข์อันเป็นจุดมุ่งหมายของพระพุทธศาสนาเนี่ย เราก็ลองไปฟังคลิปต่างๆที่อาตมาได้ บันทึกไว้ ได้ทดลองอัดคลิปไว้ บอกถึงวิธีการปฏิบัติ การปฏิบัติก็ไม่ได้ยากอะไรครับ เท่าที่ อาตมา พิจารณาหลายๆคลิปที่ทำเนี่ยแค่รู้สึกตัว เป็นเอ่อเรียกว่ามีสติเอ่อเห็นความคิดเอ่อ แล้วก็ สูงขึ้นไปก็ จะรู้วิธีการว่าตัวรู้เกิดหรือว่าถ้าเรียกเป็นภาษาพระให้มันแลฮาลูฮาลาหน่อยก็คือญาณทัศนะ คือเกิดปัญญาญาณขึ้นนั่นเองคือปัญญาญาณมันก็เป็นภาษาบาลีที่แลว่าโอ้มันจะเข้าถึงยากความจริงก็คือการสร้างตัวรู้ให้เกิดขึ้นนั่นเอง ก็คือมีสติสัมปชัญญะที่เมื่ออะไรเกิดขึ้นก็ให้รู้ทันอารมณ์ใดเกิดขึ้นก็ให้รู้ทันอะไรที่มากระทบ กับกายกับใจเราเนี่ยก็ให้รู้ทันถ้าเรารู้ทันอย่างนี้เรารู้บ่อยๆรู้ ประจำประจำเรียกว่าทำให้มากเจริญให้มากเรารู้สึกตัวให้มากคือเมื่ออะไรกระทบ กับกายใจเรา ก็ให้เรารู้สึกว่าอะไรเกิดขึ้น แล้วเราก็ค่อยๆพัฒนารู้ว่าอ๋อตัวรู้เราเกิดแล้วญาณทัศนะเกิดแล้ว เมื่อถึงเวลานั้นพระพุทธเจ้าจะมาปรากฏให้เราเห็นก็คือธรรมชาตินั่นแหละครับ ไปบอกว่าพระพุทธเจ้าเดี๋ยวก็จะงงหาว่าพระพุทธเจ้าเป็นรูปกายอีกอืมก็คือพระธรรมนั่นแหละครับ ความรู้สึกต่างๆจะปรากฏมาให้เราเห็นแล้ว เขาเรียกว่ามีธรรมะมาสอนเราตลอดเวลา เมื่อถึงเวลานั้นเราจะพัฒนาตนไปได้เป็นขั้นตอน แล้วทีนี้ก็อยู่ที่ วาสนาบารมีเราว่าเราเคยสร้างมามากน้อยแค่ไหน ถ้าเราเคยสร้างมาบ้าง ก็อาจจะเจ็ดวัน ถ้าเราสร้างมาน้อยหน่อยเราก็อาจจะเจ็ดเดือน ถ้าสร้างมานิดหน่อยก็อาจจะ เจ็ดปี หรือว่าถ้าไม่เคยสร้างเลยก็อาจจะ เจ็ดชาติแต่ว่าส่วนใหญ่ผู้ที่มาได้ฟังคลิปของอาตมาหรือว่าสนใจธรรมะสนใจฟังคลิปถ้าฟังถึงระดับนี้รับรองได้ว่าไม่เกินเจ็ดชาติส่วนใหญ่จะเป็นเจ็ดปีมากกว่าก็สามารถจะบรรลุได้เพราะว่ามีความสนใจใฝ่ในธรรมนั่นเองถ้าคนที่เป็นเหมือนบัวใต้โคลนตมเนี่ยเขาฟังไม่จบถึงตอนนี้แหละครับเขาแค่เปิดเจอเขาก็ เปิดเขาก็ย้ายหนีแล้วครับกด กดโทรศัพท์หนีแล้วครับเจริญพรวันนี้ขอฝากไว้นำไปพิจารณา ยังไม่ต้องเชื่อแต่ว่าอยากให้ทดลองไปปฏิบัติธรรมโดยการไปเปิดคลิปต่างๆของอาตมาฟังเรื่องของการปฏิบัติเรื่องของการฝึกรู้สึกตัวอาจจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เจริญพร